นี่นะนี่นะ อืม
ไม่เป็นไรเราไม่ให้ไปตรงจุดเหลือง
อืม
อยู่ตรงไหนก็วางกระเป๋ากัน
อืม
เข้ามา
อืม
เห็นไหม ตรงนี้ ยังไม่มีใครเข้ามา
อืม อืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
อ่อนสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับ FC ช่องอะไร
ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตะบานในยูทูบ
นี่ครับเพื่อนๆครับ
อืม
ผมถ่ายทอดสดอ่ะคุณตู่
ดู
ถ่ายให้หน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวคุณตู่จะถ่ายรูปพ่อลูกให้
มา
เหลือเชื่อครับบนหินสามวาฬ
อืมอืม
มีสัญญาณ 4G มองกล้องให้คุณตู่ถ่ายรูปให้ก่อน
มองกล้อง
โดมองนู้นมองนู้น
น้องน้องน้องน้ำ
กล้องอันนู้นกล้องนู้นกล้องลุงตู่
อืม บอกจากพลาด
เอาวิวด้วย นี่ครับ
หน้ามากลับหน้ามา
อืม มา
เดี๋ยวหัน
อืม
หน้าให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศของหินสามวาฬ
บรรยากาศ วาน
นี่ครับ
เป็นไง
มันออกจะมืดๆหน่อยย้อนแสง
น้องอ้ำ
ใช่ย้อนแสงไงเมื่อกี้ผมเลยหันไปทางนู้น
หันไปทางโน้น
เราหัน
วิ่งไปฝั่งนู้นจะมาถ่ายฝั่งนี้ให้
ได้ <laughs> คุณตู่วิ่งไปวานตัวแม่ฮะ
อืม
เรายืนอยู่บนวานตัวพ่อ
ครับ อ๋อ
โดหันทางนี้
มาทางนี้
หันทางนี้ เรายืนอยู่บนวานตัวพ่อฮะ
อ๋อฮะ
เพื่อนๆ ยืนอยู่บนวานตัวพ่อ
อืม
เดี๋ยวหมุนกล้อง คุณตั๊กมานี่นายถ่ายทอดสดวันนี้มีสัญญาณก็เลยถ่ายทอดสด
มา ยาน
ยืนเกาะลูกไว้แบบนี้
ระวังแดน
อืม
<laughs> พวกเราสามคนก็เกาะโดโด้กันไว้อย่างนี้ฮะเพราะว่าอยู่บนตัวหินสามวาฬฮะเพื่อนๆครับ หันมาทางนี้
น้องน้ำ
หันทางนี้เพราะว่าแดดมันย้อนแสงหันทางนี้
ต่อ แสง
ตอนนี้ยืนอยู่บนวานตัวพ่อตัวผู้ <laughs> ตัวพ่อ
บ้านตัวพ่อ
สามวานยังมีพ่อแม่ลูกคุณตั๊กบอกวานตัวผู้
โอ้โห
วานตัวพ่อวานตัวพ่อ
ตอนนี้เราเกาะโดโด้ไว้อย่างนี้เพราะว่าอันตรายฮะเดี๋ยวหมุน
อาติ
กลับคุณจับโดโด้ไว้
อาต่ออาต่ออาติ
พี่ใหญ่เอาไหม
เดี๋ยวผมกลับหน้ากล้อง สลับหน้ากล้องนะ
อาต่ออา
นี่ฮะ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ ให้เห็นครูตั๊กคล้องแขนโดโด้ไว้คล้องแขนโดโด้ไว้
ตัก
นี่ฮะ
มา
อยู่บนวาฬตัวพ่อ
บอก เออแม่
นู่น คุณตู่เดินไปวาฬตัวแม่ฮะวาฬตัวแม่นู่นเสื้อสีส้มๆแดงๆนู่นน่ะ เดินผ่านคนกลางแขนอยู่อันนี้คือวาฬตัวแม่ฮะเพื่อนๆครับ
ให้ลุงตู่ถ่ายรูปให้พวกเราหน่อย
นี่ไงยืนตรงนี้มายืนตรงนี้
เอาอย่าใกล้ลุงนะลูก
มา
เชฟโด
ลุงตู่ถ่ายรูปให้ยืนบนวาฬตัวแม่
เชฟโดง
ชูนิ้วหน่อยชูนิ้วหน่อย
เนาะ
<laughs> ลุงตู่อยู่นู่นฮะ
อ่าหนึ่ง
สลับกล้องสลับกล้อง
สองสาม
ลุงตู่เขาจะเอากล้องซูมเข้ามา
อะไรนะกอดคอกัน
กอดคอกัน
เชฟโด
กล้องลุงตู่เขามีซูม
สองสาม
พาโดโด้มาหินสามวาฬก็เลยต้องเกาะโดโด้ไว้
สามมา เรือไว้
จับโดโด้ไว้
เรือไว้
อันนี้เรากำลังยืนให้ลุงตู่ถ่ายรูปลุงตู่ไปยืนบนวาฬตัวแม่นู่นวาฬตัวแม่
วานตัว
ถ่ายรูปมาหาเรา โอเคขอบคุณครับ
เรา
นี่ครับ เดี๋ยวผมหันกล้องไปกล้องหน้าให้เพื่อนดูวิวนะฮะ นี่คุณยุ้ยยืนอยู่บนหัว ปลาวาฬ คุณตั๊กคล้องแขนโดโด้ไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู ให้ชมบรรยากาศ ที่เห็นเป็นเหมือนสายน้ำตรงนั้นก็คือแม่น้ำโขงนะฮะ ฝั่งขวาคือประเทศลาวฝั่งซ้ายเนี่ยอยู่ประเทศไทย นะครับเห็นภูเขาไกลๆนู่นก็คือ ประเทศลาวครับ นี่ ที่เห็นตรงนู้นเป็นหัวของวาฬตัว แม่นะฮะ ให้คุณตั๊กคล้องแขนจับมือกับโดโด้ไว้ ไม่ทราบว่าสัญญาณเป็นยังไงบ้างครับผมอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะ เพราะว่าตรงนี้แสงแดดแรงมากแต่ว่า อากาศดีครับเพื่อนๆครับ คุณยุ้ยไปยืนตรงหัวปลาวาฬตัวนี้ให้ลุงตู่ถ่ายรูป กางแขนลุงตู่อยู่ตรงนู้น ถ่ายรูป จากวาฬตัวแม่มา เดี๋ยวผมหลบให้พระเขาถ่ายรูปก่อนครับ ซูมได้ไหมของคุณยุ้ย
ได้แต่ว่ามันไม่สวยนะ
นี่ครับ อยู่บนหัวปลาวาฬตัวพ่อครับปลายหัวเขาจะมีเส้นเหลืองไว้นะฮะ จะมีเส้นเหลืองไว้เป็นกรอบไม่ให้ เราไม่ควรเดินออกนอกเส้นเหลือง เพราะอาจจะลื่นไถลหล่นลงไปได้คุณยุ้ยถ่ายทอดสดอยู่สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะเอาทอดสดเหรอคะ
มี
มีสัญญาณด้วยอาจารย์
4G ผมก็เลยกดเลย <laughs> นี่ครับ หัวปลาวาฬเราก็เลยจะเห็นหัวของปลาวาฬตัว แม่นะคุณตู่ไปยืนอยู่บนหัวปลาวาฬตัวแม่หน่อยยืนเท้าสะเอวอยู่นู่นฮะ ผลัดกันถ่ายรูป นี่ปลายนะฮะผมออกจากตรงนี้ไปเกินตรงนี้ไม่ได้เขาทำเส้นเหลืองไว้ ส่วนครูตั๊กก็
เดี๋ยวเขาไปถ่ายให้ไง
จับ โดโด้อยู่ คือเกาะ <laughs> ต้องสลับกันแล้วก็คล้องแขนโดโด้ไว้ อากาศเย็นนะคุณยุ้ยนะ
เย็นดีค่ะ
ลมพัดเย็นสบายไม่ร้อน
ใช่
ผมยกไม้ยกมือให้คุณตู่เขาถ่ายภาพซูมภาพเข้ามาก่อนนะ
ได้ยินเสียง
พาเพื่อนๆมาเที่ยว หินสามวาฬครับ กี้ดูสังเกตแล้วมีสัญญาณผมเลยกดเลย เนี่ย
ก็น่ากลัวนะถ้ามองลงไปข้างล่าง
ใช่
แต่เราไม่ควรจะมองลงไปข้างล่าง
ใช่ แต่หัวปลานี่มัน slope ลงด้วยนะ
ใช่
หน้าฝนไม่น่ามานะคุณยุ้ยถ้าหน้าฝนนี่จะ
ไม่น่าไม่ควรเลยค่ะ
เดี๋ยวผมเดินไป ให้เพื่อนๆดู ตอนนี้ผมทำคลิปไว้นะฮะตั้งแต่วิธีการเข้ามาการ เข้ามาต้องทำยังไง นะครับลงทะเบียนยังไง ผมทำคลิป อย่างยาวไว้ ถ่ายบนรถที่พาเราเข้ามาเอารถตัวเองรถส่วนตัวเข้ามาไม่ได้นะครับ ต้องใช้ออฟโรดอย่างเดียว ต้องใช้ออฟโรดแล้วก็ เป็นผู้ชำนาญเป็นเจ้าหน้าที่ของป่าไม้ เขาขับพาขึ้นมาใช้เวลาเดินทางจาก จุด ที่เปลี่ยนรถนั่นก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมง นะครับรายละเอียดเส้นทางอะไรยังไงดูในคลิปนะครับเดี๋ยวกลับไปผมไปตัดต่อคลิปแล้วก็ ส่งให้เพื่อนๆดู
คุณพี่ทำท่าเมื่อกี้หน่อยผมตอนจับหมวกอาค่ะค่ะ
<laughs>
หนึ่งสองสาม
ครูตั๊ก
แขนข้างนี้กระดกขึ้นนิดนึงนะคะ
สัญญาณเสียงอะไรต่างๆโอเคไหมครับเพื่อนๆครับ ไม่ได้ใช้การสั่นเลยเพราะว่าอันนี้ตัวนี้ใช้โทรศัพท์ พี่โรพับผ้าให้แม่ พี่โรมาพับผ้าพันคออยู่บนหัวของ หินสามวาฬฮะ
พับผ้า เดี๋ยวพับผ้าคุณแม่
นี่ครับ เพื่อนๆอาจจะเข้ามาน้อยนะเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งถ่ายทอดสดที่โรงแรม ที่บึงกาฬฮะ
เอาลุงตู่ไปไหนอะ
ลุงตู่ข้ามไปวานตัวนู้นไปถ่ายรูปมา ครับบรรยากาศของ
เป็นอย่าไปกัน
หินสามวาฬหินสามวาฬให้ดู วิวนะฮะ วิวเราอยู่ฝั่งไทยนู่นไกลๆภูเขาที่เห็นนั่นคือ ฝั่งประเทศลาว อันนี้อยู่ตรงกลางตัวของวาฬนู่นวาฬตัวลูกอยู่นู่นนะฮะไกลๆนู่นคือวาฬตัวลูกตัวแม่แล้วผมยืนอยู่นี่คือตัวพ่อ เห็นไหมผมยกกล้องให้สูงขึ้นให้เห็นวาฬตัวลูกวาฬตัวลูกจะถอยเข้าไปด้านในหน่อย นะฮะ ตัวแม่ก็จะน่าจะเป็นหินที่ขนาดย่อมลง และอันนี้ก็เป็นขนาดใหญ่เป็นวาฬตัวพ่อเป็นตัวแรก ตอนเดินเข้ามาเขาก็จะมีเส้นสีเหลืองฮะ ไม่ให้เดินออกไปพ้นเส้นสีเหลืองอันนี้เหมือนรถไฟฟ้าไหม <laughs> สัญลักษณ์ที่ทุกคนเข้าใจกันได้ ถ้าหน้าฝนไม่แนะนำให้เข้ามานะฮะอาจจะเส้นทางที่เข้ามาก็อาจจะลำบาก นะครับ แล้วก็ เป็นรถออฟโรดแล้วก็น่าจะเป็นโคลนเป็นอะไร แต่เมื่อกี้ถนนที่มาความรู้สึกว่าเหมือนกับเขา ลาดยางไว้ คอมเมนต์เข้ามาบรรยากาศดีจังเลยนะครับ คุณโชคดีดวงดีหรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้แดดแรงมากผมมองจอไม่ค่อยชัดเจน นะครับ ก็ไม่ได้หันกล้องมาหาหน้าผมนะฮะดูให้เพื่อนชมวิวดีกว่า ถ้าพาเด็กมาต้องอยู่ในลักษณะนี้นะฮะเหมือนกับพี่โดโด้ผมกับครูตั๊กก็จะสลับกันจับแขนหรือไม่ก็คล้องแขนพี่โดโด้กันเอาไว้ นะครับ อย่างเมื่อวานไปภูทอกก็ ฝากกล้องให้คุณตู่ขึ้นไป ไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่าเหมือนกับมันมีช่อง เส้นทางแล้วก็อาจจะมีเป็นบันไดไม้เป็นพื้นไม้ แล้วก็จะต้องใช้เส้นทางร่วมกันคนเยอะ ก็ตัดสินใจว่าไม่ให้โดโด้ขึ้นไปดีกว่าแล้วก็อยู่กับโดโด้ข้างล่าง ฝากกล้องให้คุณตู่ขึ้นไปเพื่อนๆดูคลิป เดี๋ยวคลิปออก ก็ในช่วงนั้นก็จะ เป็นคุณตู่นะฮะได้ยินเสียงคุณตู่ นะฮะสัญญาณดีครับที่นี่ โทรศัพท์อะไรใช้ได้
จ้า
ตรงนี้ก็มีสัญญาณเป็น 4G อยู่
ฮัลโหล
ผมเลยกดถ่ายทอดสดเลย เพื่อนๆก็
อยู่บึงกาฬ
ติดตามคลิปนะครับ ตอนนี้คลิปที่รันอยู่ก็เป็นคลิปที่
หินสามวาฬอยู่
รันเรื่องน่านอยู่
ยังอยู่
เมื่อเช้าก็คลิป ของน่านออกไป ที่พาไปดู
กลับมานี่ถ้ายังไงเดี๋ยวไอ้ถ้าไปฮอดเลิกสิแวะไป
ฟังครูตักพูดภาษาอีสาน
ถ้าเบิ่งหมู่เขาก่อน จ้ะ จ้ะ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 
เดี๋ยวหลังจากจบ ทริป playlist ที่ของน่านก็จะเป็นต่อด้วย playlist ที่มาอีสานมา บึงกาฬมากุมภวาปีนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็คงจะนู่นคุณตู่ถ่ายรูปหันไปทางนู้น หันไปโบกไม้โบกมือ ลุงตู่เขาใช้กล้องซูมฮะถ่ายรูปกลับเข้ามา เดี๋ยวเอารูปเอาภาพนิ่ง
ยกมือสิ
ตัวยกมือ
เอาภาพนิ่งใส่ไว้ใน คลิปนะฮะคลิปตัวเต็มอันนี้เป็นถ่ายทอดสด
อะไรลูกตู่มัน เอาเป็นยกมือ
โดมาใกล้ๆพ่อ
มาใกล้ๆมาใกล้แม่ ยกมือยกมือ
เออ